สดใสเริ่มต้นวันใหม่อยู่อย่างคนสูงวัยหัวใจไม่เคยแก่ ทำตัวสดชื่นกระปี้กระเป๋าแต่เตรียมดูแล หัวใจให้แจ่มใส ตรวจเช็คจิตใจให้แข็งแรงออกกำลังฟิตร่างกายในโลกใบใหม่ยังต้องเรียนรู้กันต่อไป ท่องเที่ยวลงเรียนออนไลน์พบปะเพื่อนญาติมิตร เดินสายทำบุญ พอปลูกต้นไม้เล่นอินเทอร์เน็ตคบเพื่อนในเฟซบุ๊ก แชร์แชทเล่นไลน์ ว่างนั่งสมาธิกันโลกบางครั้งก็วุ่นวายเรียนรู้กับสิ่งใหม่สนุกเข้าไว้ได้ทุกครา สุขกายสุขใจอย่างนี้อยู่อย่างชาญชรา อยู่อย่างชาญชราอยู่ได้อย่างมีคุณ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการชาญชรา รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วยความรู้และปัญญาค่ะ คุณผู้ชมคะที่เราเน้นย้ำกันบ่อยๆว่า ก่อนที่เราจะเข้าสู่วัยเกษียณเราต้องมีเงินออม เงินออมมีความสำคัญต่อเราอย่างไรบ้าง ในวัยเกษียณเราจะต้องมีความมั่นคงและมั่งคั่งอย่างไรบ้าง กองทุนการออมแห่งชาติค่ะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานนะคะที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง โดยเฉพาะผู้ที่มีอาชีพอิสระค่ะ จะออมเงินอย่างไรให้คุ้มค่า และออมในช่วงเวลาใด ได้กำไรได้เงินเท่าไหร่บ้าง วันนี้เราจะมาพูดคุยนะคะ กับท่านจารุรักษ์เรืองสุวรรณท่านเป็นเลขาธิการคณะกรรมการกองทุนการออมแห่งชาติค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นต้องขออนุญาตถอด
อ๋อค่ะ
หน้ากากอนามัยสักครู่นะคะเนื่องจากว่าเราได้เว้นระยะกันห่างพอสมควรแล้วนะคะเพื่อที่จะให้การสนทนานั้นชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ อาค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
เมื่อช่วงปีที่ผ่านมาเราได้พูดคุยกันแล้ว ในเรื่องของการออมว่า เราจะต้องออมอย่างไร ถึงจะมีอนาคตที่สดใส อยากจะให้ท่านเล่าย้อนนิดหนึ่งค่ะว่าผลการดำเนินงานของการลงทุนของกองทุนการออมแห่งชาติเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ต้องบอกที่ผ่านมานะคะว่าเราเอาเงินของประชาชนนะคะที่มาเป็นสมาชิกการออมแห่งชาติกชเราเนี่ยกับเงินสมทบของภาครัฐที่ท่านได้ไปในแต่ละพอร์ตแต่ละบุคคลเนี่ย
ค่ะ
มารวมกันจัดการกองทุนเหมือนกองทุนรวม
ค่ะ
ทำให้มีผลประกอบการปีที่แล้วนะคะปีเดียว 2.48% ต่อปีนะคะซึ่งชนะอัตราดอกเบี้ยเงินฝากซึ่งเงินฝากประจำบุคคลธรรมดาอยู่ประมาณสัก 0.8 หรือ 1% น่ะมันก็ชนะตั้ง 1.48 นะคะชนะพอสมควรนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ผลของปีที่แล้วนะปี 63 ค่ะ
ค่ะแล้วบทบาทของกองทุนการออมแห่งชาติคืออะไรคะ
ต้องบอกบทบาทคือเป็นการกองทุนเพื่อออมชราภาพ
ค่ะ
เป็นบำนาญรายเดือนสิ่งที่รัฐบาลกำลังดูแลคือว่าคนกลุ่มนี้คนกลุ่มแรงงานนอกระบบนี้นะคะมีทั้งหมด21ล้านคนทั่วประเทศเลยนะคะตอนนี้สมาชิกเรามีประมาณ2 ล้าน 4ซึ่งก็ยังถือว่ายังน้อยอยู่แต่ได้รับรู้เรื่องกองทุนนี้แล้วแหละ ใครที่สมัครได้ก็คือคนที่อายุ 15 ปี
ค่ะ
ถึง 60 ปีบริบูรณ์นะคะต้องเป็นคนไทย ต้องไม่เป็นสมาชิกกองทุนสำรองชีพ ไม่เป็นสมาชิกผู้ประกันตนนะคะแล้วต้องไม่เป็นสมาชิกกบข
ค่ะ
จะเป็นคนที่ลักษณะเป็นกลุ่มฟรีแลนซ์นักเรียนนักศึกษา
ค่ะ
ชาวไร่ชาวนานะคะ คนที่ไม่มีนายอะค่ะไม่มีนายเป็นนายของตัวเอง
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นข้าราชการไม่ได้
ค่ะ ไม่ได้ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งหลักการก็คือว่าเมื่อคุณออมรัฐบาลก็จะเติมตังค์ให้หลักการเหมือน
อืม
matching fund
ค่ะ
นะคะ เป็นกองทุนที่ต้องตั้งมาแล้วในปีที่ 5 ค่ะนะคะ หลักออมก็คือว่าขั้นต่ำนะคะ 50 บาทต่อครั้งต่อปี
ค่ะ
ไม่เกิน 13,000 บาทต่อครั้งต่อปีเช่นเดียวกัน ไม่บังคับการออมเลยเลือกคุณเลย เป็นภาคสมัครใจ แต่รัฐบาลจะมีวงเงินในการที่จะเติมเงินให้กับคุณนะคะ
ค่ะ
ตามช่วงอายุนะคะ ในช่วงอายุแรกคือ 15-30 ปีเนี่ยเขาจะให้เงินออมครึ่งหนึ่งของเงินออม แต่ไม่เกิน 600 บาท
ค่ะ
สมมุติเด็กชายกนะคะมาออมกับเราวันนี้100 บาทอายุ15 ปีเนี่ยใส่เงิน100 บาท เดือนหน้ารัฐบาลให้เลย 50 บาท
อืม
เพราะถือว่าครึ่งหนึ่งเงินออมแต่ไม่เกิน 600 บาท
15 ถึง 30 ปีได้ครึ่งหนึ่งก็คือ
ถึง 30 ใช่ค่ะ
50%
แต่ไม่เกิน 600 บาทต่อปี
ค่ะ
ค่ะ สมมตินายกใส่100 บาทได้ 50 บาท
อืม
เด็กชายขอใส่ 5,000 บาท
ค่ะ
ก็ได้ 600 บาทค่ะ
อืม
ท่านเองคือแคปของรัฐบาลคือ 6,000 บาท600 บาทต่อปีนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้
ค่ะค่ะ
แต่มองว่า 600 ดูน้อยไปไหมซึ่งจริงไม่น้อยเลยนะคะ สมมติเด็กๆนะคะ หัดเก็บตังค์จริงเราปีนี้ส่งเสริมให้เยาวชนเนี่ยหัดเก็บเงินนะคะ
หยอดกระปุกไว้
วันละบาท 2 บาท สมมติคุณได้ 100คุณก็มาใส่กับเรา
อืม ค่ะ
รัฐบาลก็เติมให้อีก 50 บาท อย่างน้อย150 บาทเนี่ยทางพี่เอาไปบริหารจัดการให้เกิดออกดอกผลอีกร้อยละ2ละ3%ต่อปีแล้วแต่ช่วงนะคะแล้วแต่ปีด้วยนะคะคราวนี้ช่วงอายุที่ 2 อายุ 30-50 ปี
30 ถึง 50
รัฐบาลบอกว่าให้ 80% ของเงินออม
โอ้โฮ
แต่ไม่เกิน910 บาทต่อปีสมมุตินายกอายุ
อืม
30 ใส่100 บาท เดือนหน้าได้ 80 บาท
อืม
หรือนายขอใส่ 2,000 ก็ได้910 บาท
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลให้นะคะ ส่วนช่วงอายุ3อายุ 50-60 ปี
ค่ะ
ได้ 100%
โอ้โฮ
แต่ไม่เกิน 1,200 ใส่100ได้100อันนี้เป็นสิ่งที่ให้ไป
ค่ะ เท่าตัวเลย
เท่าตัวค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันขึ้นอยู่กับเราออมเขาไม่ได้บังคับออม สมมติจะใส่ปีละ 1,200 ไม่ได้ว่าอะไร แต่อย่าลืมว่าการออมเนี่ย
ขั้นต่ำคือ 1,200
ไม่ค่ะ 1,200 ต่อปีเนี่ยคือควรจะต้องออมปีนั้นควรจะนะคะแต่จริงๆให้
อืม
50 บาท
ค่ะ
ที่บอกว่า 1,200 เพราะอะไร รัฐบาลบอกว่าให้ 50 80 100 ถ้าคุณใส่ 1,200 ของช่วงอายุเด็กก็ได้ 600 ถ้า
ค่ะ
1,200 ของช่วงอายุ 30-50 ปีได้ 80% คือ 90 บาท
อืม
ถ้าช่วงอายุ 50-60 ปีได้ 100% ไม่เกิน 1,200 ก็ 1,200 เป็น matching fund นะคะ
ค่ะ
นี่เป็นสิ่งที่ว่าสิ่งที่ต้องควรจะต้องออมอย่างน้อยนะคะ ปีละ 1,200 หรือเดือนละ100 บาท
อืม
อยากให้มีเก็บก่อน
ตกเดือนละ 100 100 เดียวเอง
ใช่ค่ะวันละ3 บาท อันนี้สิ่งที่อยากจะบางคนบอกไม่มีการออมยังไง แต่เขายังบอกว่าการออมจริงทุกคนต้องมี
อืม
แล้วต้องมี2ส่วนเลยนะคะ อย่างออมเพื่อฉุกเฉิน อย่างสถานการณ์โควิดจะเห็นว่าอยู่ๆก็ช็อกเลยล็อกดาวน์ไม่มีรายได้ ต้องมีอย่างน้อยนะคะ เงินตรงนี้ต้องใช้อย่างน้อย 3-6 เดือน ควรต้องมี แต่บ้านเราไม่มี อาจจะมีแค่ไม่กี่อาทิตย์เงินก็หมด อันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะบอกว่าเนี่ยเป็นบทเรียนนะคะว่าเงินออมเป็นอาวุธที่สำคัญสำหรับการดำเนินชีวิตของตัวเราเองนะคะไม่ใช่ใครตัวเราเอง คราวนี้เงินที่บอกว่าเพื่อการเกษียณเนี่ยอันนั้นอีกอันหนึ่งที่ว่าพอแก่ตัวไปใครจะเลี้ยงพึ่งลูกพึ่งหลานก็คงยาก
อืม เราต้องแยกเป็น 2ส่วนเลย
ถูกต้องค่ะออมเพื่ออนาคตคือออมเพื่อการเกษียณ1 ก้อนต้องมีอีกก้อนหนึ่งสำหรับออมอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
ใช้จ่ายปีต่อปีหรือแล้วแต่ขอให้มี
อืม ระหว่างทาง
ระหว่างทางฉุกเฉินหยิบได้นะคะก็ต้องแบ่งจัดสัดส่วนในการแบ่งเงินสำคัญนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ทีนี้การออมเพื่อวัยเกษียณเรามีเขาเรียกว่าเงื่อนไขอย่างไรบ้างถ้าหากว่าออมแล้วเบิกระหว่างทางได้ไหมคะหรือว่าไม่ได้อย่างไรยังไง
จริงๆกอชเป็นภาคสมัครใจนะคะไม่บังคับเลย
อืม อืม
บอกถอนกองทุนได้ไหมบางคนบอกว่าอยากใช้ตังค์เดี๋ยวนี้
อืมๆ
ทำได้นะคะแต่เราจะแนะนำว่าอย่าทำเลย
เพราะว่า
เพราะว่าเงื่อนไขที่ได้เงินสมทบ 100% ตามสัดส่วนที่พูดเนี่ยต้อง60 ปีเท่านั้น
อืม
ในระหว่างทางสมมติอายุออม15นะคะ30เบื่อแล้วไม่เอาแล้ว
อืม
อยากลาออกได้ไหม
ถอนเลยระหว่างทาง
ได้แต่เสียดายที่รัฐบาลเติมให้อ่ะ
กำไรที่คุณจะได้เนี่ย
สมทบภาระเขาขอกลับคืนถือว่าคุณผิดเงื่อนไข
อืม อ๋อเนื่องจากว่าผิดเงื่อนไข
ค่ะก็จะบอกว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่าหยิบเงินก้อนนี้หยุดออมซะดีกว่าทิ้งไป 2-3 ปีไม่ว่ากันเพราะเราไม่ได้บังคับนะคะการออมกชไม่ได้ภาคบังคับเพราะฉะนั้นเป็นภาคสมัครใจซึ่งยาก ต้องสร้างให้กับตัวเอง
ค่ะ
นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ทางเราทำให้ได้นะคะแต่ว่าไม่อยากให้หยิบเลยเพราะเงินก้อนนี้เอาไว้แบบจำเป็นสุดๆเลยถึงหยิบไปนะคะ
ก่อนที่เราจะเกษียณอย่างมั่งคั่งเราต้องมีการเตรียมความพร้อมเหมือนที่ท่านเลขาบอกว่าเราต้องพร้อมตั้งแต่อายุ15
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าวันนี้ลูกๆหลานๆพร้อมละในวัย15ปี
ค่ะ
จนถึงวัย60ปีจะมีเงินเก็บเท่าไหร่คะ
จริงๆนะคะต้องบอกว่าคนบอกว่าเด็กๆไม่มีตังค์ก็บอกเอางี้ลองบริหารค่าขนมก่อน
อืม หยอดกระปุกไป
วันละบาท2 บาทสมัยรุ่นเราเนี่ยรุ่นพี่เนี่ยค่ะก็คือแค่ฝากธนาคารออมสินซึ่งได้กระปุกออมสินเป็นกำลังใจก็ดีใจแล้วเงินงอกออกจากดอกเบี้ยเงินฝากก็ประมาณ1%
อืม <chuckles> ค่ะ
2%
อืม
แต่รัฐบาลนี่ให้ตั้ง 50% ไม่เกิน600อยากจะให้นักเรียนนะคะลอง กลับมาทบทวนนะคะใส่เดือนละ100 บาทพยายามให้ได้
ลืมไปเลยว่าฝากเป็นเงินตายไปเลย
ถูก ค่ะเคยลงพื้นที่บอกว่าน้องคะถ้ามีเงิน3ส่วนสมมติอันนึงอยู่ไว้ใต้หมอน อันนึงฝากธนาคารอันนึงฝากกชเลือกอะไร เขาคิดพักนึงเขาบอกกชใช่เพราะมันเป็นเงินงอกออกมาทันที
อืม
50%
ค่ะ
นะคะแล้วดอกผลได้อีกนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะฝากว่าจริงๆถ้ามีเงินเก็บอยากจะแบ่งบางส่วนมาไว้ที่กชสมมติว่า ปีนี้เก็บได้ปีหน้าเก็บไม่ได้อาจจะได้แค่ 200-300 แล้วแต่ละขอให้น้องฝึกวินัยให้มีเงินเก็บอย่างเงี้ยทุกๆปี
ค่ะ
นะคะเท่าที่ทำได้แล้วกันจริงๆอย่างที่บอกว่าอยากจะเรียนว่าการบริหารค่าใช้จ่าย เป็นสิ่งที่ต้องบริหารด้วยตัวเองเพราะรายรับอาจจะมีแค่ขาเดียวค่าขนมหรือเงินเดือนขาเดียวเนี่ย
อืม
เราต้องบริหารรายจ่ายให้พอกับรายรับ ที่ผ่านมาใช้ก่อนเก็บ ตอนนี้ไม่ต้องเก็บก่อนใช้
อืม
นะคะสมมติเงินออกมาเก็บไปเลย 10% เอาไว้2ส่วน 5% ออมเพื่อการเกษียณ 5% ออมฉุกเฉิน
ค่ะ
ที่เหลือก็ใช้ไปแล้วพยายามลดบางสิ่งบางอย่างนะคะเคยมีเคสหนึ่งเป็นชาวบ้านนะคะท่านก็โอ้โห ฉลองทุกเย็นเลยนะคะ
<chuckles> ดื่มใช่ไหมคะ
ลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองนะคะอยู่ๆลุกขึ้นมาคือแบบไม่ไหวแล้วก็คือว่ายิ่งสุขภาพยิ่งแย่
ค่ะ อืม
เขาจดนะคะแม้กระทั่งค่าซื้อพริกมะนาว
อืม
ตะไคร้ทุกอย่างเขาบอกปีหนึ่งเขาจ่ายค่าผักพวกนี้ประมาณ 20,000 นี่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ค่าฉลองของเขาเนี่ยเดือนละปีละ 30,000เขาบอกเขาหยุดเลย
โอ้โฮ ไปแล้ว50,000
เขาหยุดเลยเขาบอกว่าปลูกผัก รู้ว่ากินได้เนี่ยปลูกเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไม่เสียเลยนะพริกก็ปลูกเองมะเขือก็เก็บเองไม่ต้องเสียตรงเนี้ยลดไปแล้ว20,000ถูกไหมคะ
อืม
ฉลองก็เลิกเลย
อืม
มีเงินที่ท่านกลับมาเลย50,000อันนี้คือการบริหารจัดการขึ้นอยู่กับตัวเราบางคนบอก
ค่ะ
ไม่มีจะกินแต่จริงๆคิดดีๆว่าคุณมีเงินจากการบริหารจัดการยังไงอันนี้เป็นอยากจะให้กลับมาดูทบทวนตัวเองคือทำบัญชีรับจ่ายง่ายๆเนี่ยค่ะ
อืม
ไม่ต้องเยอะเลยจดไว้ลองดูซิว่ามันก็เยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ
ค่าซื้อพริกมะนาวเนี่ยก็เยอะนะรวมออกมีโอ้20,000เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นสิ่งที่
อืม
ถ้าไม่จดเราก็ไม่รู้
เราก็ไม่รู้
ค่ะ
ค่ะเหมือนที่ท่านเลขาได้เล่าให้เราฟังว่าเคสนี้ต้องบอกว่าเป็นเคสที่ล้มเหลวมาก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมคะเป็นเคสที่ล้มมาก่อนแสดงว่าไม่รู้ชีวิตจะไปยังไงละอยู่ๆก็ลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองแสดงว่าเพราะฉะนั้นทุกคนทำได้ไม่สายแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะรู้เร็ว
อืม
ก็รีบออมนะคะมีช่องทางออมก็ออมไปถ้าบอกว่าเพิ่งจะรู้เดี๋ยวนี้อายุ50กว่าก็ทำเถอะค่ะดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยเราก็ต้องดูแลตัวเองซะก่อนนะคะเพื่อตัวเราเองค่ะ
เริ่มต้นตั้งแต่วัยเยาว์ถ้าน้องๆหนูๆกำลังดูอยู่ท่านเลขาคะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ มันไม่เหมือนธนาคารอะ ถ้าไปฝากธนาคารเงินอยู่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
เราความรู้สึกทางจิตใจว่าเราเห็นแต่กอชฝากแล้วกอชเอาเงินไปทำอะไรเอาเงินออมไปทำอะไรคะ
จริงๆการฝากเรานะคะเข้าถึงง่ายมากใช้แอปพลิเคชันกอช เข้าไปศึกษาก่อนได้ว่ากองทุนประเภทไหนนะคะได้อะไรนะคะ
ค่ะ อืม
พอฝากเสร็จปุ๊บนะคะสามารถสมัครตรวจสอบสิทธิ์แล้วส่งเงินในแอปพลิเคชันได้เลย
อืม
ถือแต่บอกว่าเอ๊ะไม่ชินนะคะอยากจะไปศึกษาก็ไปหาที่ธนาคารออมสิน
ค่ะ
ธนาคารเพื่อการเกษตรธนาคารกรุงไทยธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ
ค่ะ
ที่คลังจังหวัดทั่วประเทศนะคะที่ว่าการอำเภอทั่วประเทศนั้นเป็นเครือข่ายเราไปสอบถามรายละเอียดได้แล้วก็เริ่มสมัครและส่งเงินออมได้เลย
อืม
นะคะเงินออมที่ส่งมาที่เราเนี่ยทางเราจะเป็นคนเติมตังค์ให้
อืม
ไม่ต้องบอกมันอยู่ไหนเราจัดการเองมันเป็นระบบออนไลน์หมดอยู่แล้วเพราะสมมุติว่าเด็กอายุ15ใส่มา100เดือนหน้า
ค่ะ ก็ได้50บาท
50 บาทใส่มาเลยค่ะจะเห็นในบัญชี150 บาททันที และทางเราจะไปบริหารจัดการนะคะไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลเงินฝากประจำบ้างหุ้นกู้ภาคเอกชนที่เรตติ้ง
อืม
A ขึ้นไปบ้างนะคะหรือหุ้นไทยบางส่วน
ค่ะ อืม
เพื่อให้เกิดออกดอกผลเหมือนกองทุนรวมทั่วไปหรือเหมือนกองทุนสำรองชีพทั่วไปนะคะ แต่ที่พิเศษกับกองทุนอื่นคือว่ากองทุนกอชคุ้มครองผลตอบแทนทุกบาททุกสตางค์เมื่ออายุ 60สมมุติว่าลงทุนไปกองทุนอาจจะไปซื้อหุ้นขาดทุนนะคะ60สบายมากเราคืนท่านอย่างต่ำไม่เกินฝากประจำ1ปีเพราะฉะนั้นกองทุนนี้รับรองผลตอบแทนโดยรัฐบาลค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะเพราะฉะนั้นสบายใจได้ว่าเงินที่เราฝากไปไม่หายไปไหนแน่นอน
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่หายแน่ๆค่ะใช่ค่ะค่ะ
นะคะก็จะกลับสู่เราโดยที่มีกำไรสูงด้วยทีนี้ท่านเลขาคะผู้ที่ออมเงินเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีได้หรือไม่
ค่ะข้อดี3อย่างของเรานะคะ1เงินออม สามารถหย่อนภาษีได้ถ้าสมมุตินะคะเคสที่ทางผู้ลงทุนเนี่ยหรือสมาชิกเราเสียภาษีก็เอา10,000กว่าบาทเนี่ยลดหย่อนภาษีประจำปีได้ทำให้ฐานภาษีเราลดลงนะคะ
อืม
อันที่2คืออย่างที่บอกว่าผลตอบแทนจากการลงทุนรับประกันโดยรัฐบาลก็คือว่าไม่ต่ำกว่าเงินฝากประจำ1ปีอันที่3อย่างที่บอกไม่บังคับการส่งเลยแล้วแต่เราล่ะปีนี้ใส่100ปีหน้าใส่
อืม
1,200 ปีถัดไปใส่ 2,000 แล้วแต่เรา
เท่าไหร่ก็ได้
แล้วแต่เขาไล่แต่ว่าอย่างที่บอกว่าอยากให้ใส่ตามที่เรามีสิทธิ์เพื่อใครเพื่ออนาคตตัวเอง ถ้าจำเป็นจริงๆมาใช้ตรงนี้ใช้ได้
ค่ะ
ก็ถอนออกไปแต่ไม่แนะนำแต่จำเป็นก็ถอนก็มีคนเขาโทรเข้ามานะคะเจอโควิดเข้าใจเลยบางคนก็เอาขอไปใช้ก่อนแล้วกลับมาออมใหม่ก็มี
อืม
อันนั้นทำได้อยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถจริงๆแล้วคือไม่อยากให้ถอนก็จะดีกว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าเริ่มต้นจาก15จนถึง60คำนวณแล้วจะได้เท่าไหร่ยังไงคะ
ถ้าคนออมเต็มจำนวนนะคะ 13,000 เดือนละ
อืมเต็มจำนวนเลยค่ะ
1,100 บาทเนี่ยจะได้เงินประมาณล้านกว่าบาท
อืม
จะได้บำนาญประมาณ 7,700 บาท ต่อเดือนใช้ไปเรื่อยๆ
ต่อเดือน โอ้โฮยามเกษียณ
คำว่าบำนาญของเรานะคะคือต้องมีชีวิตอยู่ได้ถึง80 ปีหลักการคือว่าคนไทยอายุเฉลี่ย80 ปีเพราะฉะนั้นถ้า60คุณต้องมีเงินใช้
อืม
80 ปีถ้า80อายุยังมีชีวิตอยู่นะคะ 7,700 ก็ยังได้ไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะเสียชีวิต
อืม
ในทางกลับกันสมมติว่าอายุ60และใช้ไปแค่65ปรากฏเสียชีวิตก่อนอันควรเนี่ยเงินทั้งหมดที่เหลือในบัญชีนะคะจะกลับมาสู่ทายาทที่ต้องแจ้งไว้ตั้งแต่ต้น
อืม
นะคะคราวนี้จะมีอีกบุคคลหนึ่งนักเรียน
อืม
ที่ออมกับเรามันจะมีบอกว่าเอ๊ะถ้าสมมติอายุ25สอบราชการได้
อืม
สมาชิกหมดไปไหม
อืม
ไม่หมดยังคงอยู่เพราะเราดูแค่วันแรกเข้า
อ๋อ
พอราชการปุ๊บนะคะน้องคนนี้อาจจะส่งต่อหรือหยุดส่งกับเราก็ได้
ค่ะ
นะคะแต่แนะนำให้ส่งต่อเพราะอะไรเหมือนการฝากเงินเราบริหารจัดการเพราะเงินเราไปทำงานอยู่นะคะเงินเราไม่อยู่เฉยๆเอาไปทำงานให้ก็คือได้เกิดออกดอกผลประมาณร้อยละ
อืม
3% ต่อปีเนี่ย อันที่2เงินออมของน้องเขาเนี่ยไปบริหารภาษีได้ด้วยได้2ต่อนะ
ค่ะ
แล้วเวลาน้องเกษียณคนนี้นะคะเด็กคนนี้จะเกษียณมีเงินทั้งหมด 3-4 ทาง
โอ้โฮสบายเลย
ทางแรกคือเงินออมบำนาญกับกอชตอนที่เขา15-25ที่ส่งกับคู่กับเราเนี่ย
ค่ะ
อันที่2คือบำเหน็จก็คือเงินก้อนตอนที่เขาส่งอยู่คนเดียวเพราะรัฐบาลบอกว่าคุณได้กบข.แล้วคุณไม่ได้สมทบแล้วนะคะก็จะได้ตรงนั้นอันที่3คือเงินจากหน่วยงานของเขาอาจจะมีบำนาญสมมติรับราชการ25ปีก็ได้บำนาญราชการไป และเงินอีกก้อนนึงคือเงินของกบข.เองที่เป็นสมาชิกกบข.เป็นเงินก้อนอีกก้อนหนึ่งเนี่ยมีเงินตั้ง4ทาง
อืม
ถึงบอกว่าอยากให้น้องๆเนี่ย เข้ามาเรียนรู้กองทุนแล้วก็ลองส่งดูเดือนละ100 200เดือนละ50บาทก็ได้
อืม
นะคะแล้วเงินไม่หายไปไหนไม่มีค่ารักษาบัญชีไม่ได้อะไรยังอยู่กับเราและสามารถนะคะดู portfolio ได้ในแอปพลิเคชันได้เลย
อืมมีประวัติของเราอยู่แล้ว
นะคะ ใช่ค่ะจะมีว่าส่งกี่ครั้งกี่บาทเงินสมทบเท่าไหร่ดอกผลเท่าไหร่นะคะมีแล้วก็ตอนนี้เราร่วมมือกับธนาคารออมสินทำสมุดออมให้กับสมาชิกสามารถไปรับได้ค่ะที่ธนาคารออมสินทั่วประเทศได้เลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งช่องทาง
ใช่บางทีคนบอกว่าเออออม10ปีกลัวเงินหายไม่มีหลักฐานอะไรเข้าใจนะแต่ว่าเราพยายามสร้างระบบออนไลน์ซึ่งทำไปแล้วค่ะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ คือเราจะมีความเคยชินกับการอัปสมุดบัญชีค่ะ
ใช่ค่ะค่ะเราก็ทำให้แล้วค่ะปีนี้ทำให้แล้วให้ไปขอได้ที่ธนาคารออมสินทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะอย่างที่ท่านเลขาได้บอกไปว่าจริงๆแล้วการออมของเราเนี่ยเราต้องเริ่มต้นตั้งแต่วัย
ยิ่งออมยาวยิ่งดีหลักการอย่างนั้นเลยใช่ค่ะ
น้อยๆเลย ค่ะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมว่าสำหรับน้องๆหนูๆนะคะที่ยังตอนนี้อายุ15ปีแต่ว่าเรายังไม่มีอาชีพเรายังเป็นนักเรียนอยู่ก่อนที่เราจะมีอาชีพที่มั่นคง บางท่านบอกว่าอยากเป็นข้าราชการแต่ก่อนจะถึงตอนนั้นเนี่ยเราสามารถออม
เรามีช่องทางออมก่อนที่รัฐบาลเขาช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะหรือคุณพ่อคุณแม่สนใจนะคะ
ก่อนได้ อืม อืม
เราไม่ปิดกั้นให้คุณพ่อแม่ออมให้ลูกได้สมมุติไปเปิดบัญชีนะคะให้ลูก นะคะโดยใช้ชื่อลูกแต่เป็นเอาบัญชีแม่หักเงินนะเขาเรียกหักบัญชีอัตโนมัติเรียกเดบิตที่พูดเนี่ยตั้งไว้เลยเดือนละ100
ค่ะ อืม
บาทให้ลูกตัวเองก็ได้โดยใช้สิทธิ์ของลูกแต่ไปใช้บัญชีแม่หักเงินได้ค่ะ
คือเพราะฉะนั้นใครฝากก็ได้
ถูกค่ะแต่ต้องใช้สิทธิ์ของคนนั้น
ใครฝากพ่อแม่ฝากให้ลูกก็ได้
ค่ะ ได้หมดเลยค่ะ
ลูกจะฝากให้คุณพ่อคุณแม่
ก็ได้
ก็ได้เหมือนกันถ้าในกรณีที่เสียชีวิตไม่ต้องกังวลใจตรงนี้จะเป็นมรดก
ใช่ค่ะ กลับมาสู่ ตกทอดให้กับทายาท
ให้กับทายาท
ใช่ค่ะ
ได้อีกด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะนอกจากช่องทางในส่วนของธนาคารออมสินแล้วยังมีช่องทางอื่นๆอีกไหมคะ
สมุดเงินออมได้แค่ธนาคารออมสินธนาคารเดียวก่อนนะคะก็กำลังพัฒนากับธนาคารอื่นอยู่นะคะแต่อย่างที่บอกว่าถ้าลดภาระเรื่องนี้ก็ดูในแอปพลิเคชันง่ายดี
ค่ะ อืม
ในกอช.เข้าไปดูเลยค่ะสามารถดูเงินสมทบสะสมดอกผล นะคะเงินมีเท่าไหร่สามารถทำได้เลยค่ะในนั้นเลยในมือถือจะง่ายกว่านะคะ
ค่ะ
ตอนในช่วงโควิดอยากให้อยู่ที่บ้านก็ทำงานทำธุรกรรมที่บ้านก็ได้ค่ะ
ค่ะ
มือถือเราสามารถดูของคนอื่นได้นะคะถ้าเหมือนกับถ้าเป็นลูกหลานเราก็ใช้
เช็คยังไงคะ
มือถือเรา โดยใช้บัตรประชาชนนะคะ
เลขบัตรประชาชน13 หลัก
ใช่ค่ะค่ะแล้วก็หน้าหลังของไอตัวมันจะมีวิธีการทำไงคะว่าสามารถดูได้สมมติคุณพ่อ จะเอาตัวเองออมให้ลูก
อืม
บัตรประชาชนลูกมาทำให้แล้วก็ส่งให้เขาแล้วก็ดูจากมือถือคุณพ่อก็ได้
เพราะฉะนั้นง่ายมากๆ
ง่ายมากพยายามทำทุกอย่างให้เข้าถึงนะคะให้ง่ายต่อการออมไม่เป็นภาระเลยค่ะค่ะ
ค่ะ เน้นย้ำอีกสักนิดนึงค่ะอาชีพอิสระอย่างเช่นอะไรบ้าง
อายุ 15-60 ปีนะคะต้องเป็นอาชีพที่ไม่มีนายจ้างนะคะเป็นพ่อค้าแม่ค้า
ค่ะ ไม่มีนายจ้าง ไม่มีประกันสังคม
ไม่มีประกันสังคมไม่เป็นสมาชิกกองทุนสำรองชีพนะคะ
ค่ะ ไม่เป็นข้าราชการ
ใช่ค่ะอันนี้ออมได้หมดเลย
พ่อค้าแม่ค้า
แม่ค้าชาวไร่ชาวนาผู้ใหญ่บ้านกำนันอสมอพรับจ้างทั่วไปได้หมดเลยค่ะใช่ค่ะฟรีแลนซ์ตัวแทนขายประกันที่ไม่มีเครือข่ายหรือไม่มีเสียภาษีสามารถเอาใช้ตรงนี้ได้ค่ะ
รับจ้างทั่วไป อิสระได้หมดเลย เพราะฉะนั้นออมเถอะคุ้มแน่นอนค่ะท้ายนี้อยากจะให้ท่านเลขาค่ะฝากไปยังคุณผู้ชมที่ดูอยู่ค่ะทุกๆวัยเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ จะบอกนะคะว่าการออมนะคะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคนการออมเป็นหัวใจหนึ่งที่จะสามารถบริหารชีวิตให้คุณมีความมั่นคงในชีวิตได้ นะคะถ้ารู้ว่าตรงไหนนะคะเป็นแหล่งเงินออมที่ให้ผลตอบแทนสูงสุดก็เลือกตรงนั้นนะคะสำหรับกอช.จะเหมาะกับคนที่เป็นอาชีพอิสระนะคะที่พอจะมีเงินออมเงินออมทุกคนต้องทำนะคะจะเป็นออมฉุกเฉินหรือออมเพื่อเกษียณอายุอยากแนะนำนะคะว่าถ้าท่านมีสิทธิ์กอช.มาใช้สิทธิ์กอช.ก่อนถึงไปออมที่แหล่งอื่นนะคะ ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากท่านเลขาเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะความปลอดภัยของผู้สูงอายุภายในบ้านเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นการเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์และอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านให้เหมาะกับผู้สูงอายุนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆค่ะวันนี้เรามีสาระดีๆจากกรมกิจการผู้สูงอายุมาฝากกันค่ะ
รู้ให้เที่ยว
พ่อ เมื่อวันก่อนแม่เห็นคุณยายพยายามบิดเปิดก๊อกน้ำในห้องน้ำอยู่นานมาก
พ่อว่านะ หัวก๊อกน้ำมันเล็กเกินไป ไม่เหมาะกับคุณยายน่ะ
แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะคะว่าเฟอร์นิเจอร์และอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านแบบไหนที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุ
พอใจ รู้ไหมลูกว่าเราต้องเลือกยังไง
เลือกแบบที่คุณตาคุณยายชอบรึเปล่าคะ
งั้นเราถามผู้รู้กันดีกว่า การเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์และอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านสำหรับผู้สูงอายุ ต้องคำนึงถึงขนาดและความสูงที่เหมาะสมกับสรีระของผู้ใช้ ที่ต้องใช้งานง่าย โดยไม่ต้องออกแรงมาก และคำนึงถึงข้อจำกัดบางประการของผู้สูงอายุ เช่น การมองเห็น การได้ยินเสียง และการเคลื่อนไหว การเลือกเครื่องใช้ต่างๆ จึงเป็นสิ่งสำคัญ เช่น เก้าอี้ควรมีพนักพิง และมีที่เท้าแขน เพื่อความปลอดภัยป้องกันไม่ให้ผู้สูงอายุหงายหลัง และที่เท้าแขนจะช่วยพยุงตัวเวลาผู้สูงอายุนั่งหรือลุกขึ้นยืน โต๊ะสำหรับผู้สูงอายุที่ใช้รถเข็น ควรลดระดับความสูงของโต๊ะลงมา เพื่อให้พอดีกับระดับของรถเข็น หน้าโต๊ะควรยาวประมาณ 75 เซนติเมตร พื้นที่ใต้โต๊ะสูงไม่ต่ำกว่า 60 เซนติเมตร และไม่มีลิ้นชัก เพื่อให้สามารถเข็นรถเข้าไปใช้งานได้สะดวก เคาน์เตอร์ครัวควรออกแบบให้ข้างใต้เปิดโล่ง สามารถสอดขาหรือวีลแชร์เข้าไปนั่งได้สะดวก และควรมีตู้วางสิ่งของที่ควรติดต่ำกว่าปกติ เพื่อให้ผู้สูงอายุที่ใช้รถเข็น สามารถหยิบของได้ถนัด พื้นบ้านหรือพื้นที่ภายในห้องที่ให้ผู้สูงอายุอยู่ ควรเรียบเสมอกัน ไม่ยกพื้นต่างระดับหรือมีธรณีประตู วัสดุกรุพื้นผิวต้องไม่เรียบลื่นจนเกินไป หรือหากมีพื้นต่างระดับต้องทำเครื่องหมายชัดเจน ประตูทางเข้าควรมีความกว้างตั้งแต่ 90 เซนติเมตรขึ้นไป เพื่อช่วยให้ผู้สูงอายุเข้าออกได้สะดวก หรือในกรณีที่ต้องใช้รถเข็น และไม่ควรมีธรณีประตู เพื่อป้องกันการสะดุดล้ม หน้าต่างควรสูงจากพื้น 50 เซนติเมตร เพื่อให้ผู้สูงอายุที่นั่งรถเข็น สามารถมองเห็นวิวภายนอกได้ ลูกบิดประตูควรเลือกแบบมีก้านจับ เพื่อให้เปิดปิดง่าย และควรใช้กลอนในห้องน้ำที่สามารถเปิดจากภายนอกได้ เพื่อรองรับกรณีฉุกเฉิน เกิดอุบัติเหตุภายในห้องน้ำ ผู้อยู่ข้างนอกสามารถเข้ามาช่วยได้ทัน ก๊อกน้ำแบบก้านโยก ทั้งบริเวณอ่างล้างหน้า และฝักบัวอาบน้ำ เพื่อให้ผู้สูงอายุไม่ต้องใช้แรงบิดมากในการเปิด โถส้วมภายในห้องน้ำควรมีความสูงจากพื้นประมาณ 40 เซนติเมตร ทำให้ผู้สูงอายุลุกได้สะดวก เมื่อใช้งานร่วมกับราวทรงตัว ที่กดสายชำระในห้องน้ำควรเลือกใช้เป็นแบบคันโยก ส่วนสายชำระควรติดตั้งไว้ด้านข้าง ให้มือเอื้อมหยิบใช้ได้ง่าย โดยไม่ต้องเอี้ยวตัวไปด้านหลัง สวิตช์และปลั๊กไฟฟ้าควรติดตั้งให้กระจายอยู่ในจุดที่เข้าถึงได้สะดวก มีแสงสว่างส่องถึง ระดับความสูงของสวิตช์ไฟฟ้าสูงประมาณ 120 เซนติเมตรจากพื้น และปลั๊กไฟฟ้าต้องไม่อยู่ต่ำกว่า 90 เซนติเมตรจากพื้น เพื่อไม่ให้ผู้สูงอายุต้องก้มหลังลงไปมากเกินไป ดังนั้น การเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์และอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านสำหรับผู้สูงอายุ จึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม เพราะเป็นส่วนประกอบภายในบ้านที่สำคัญ เป็นการเตรียมความพร้อมด้านที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุ และสมาชิกทุกคนภายในบ้านให้เกิดความปลอดภัย สะดวกสบาย และส่งเสริมสุขภาวะที่ดีในการอยู่อาศัย ที่จะทำให้ผู้สูงอายุได้ใช้ชีวิตร่วมกับทุกคนในบ้านอย่างมีความสุข สามารถดูตัวอย่างแบบบ้านที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุได้ที่ศูนย์การเรียนรู้และฝึกอบรมด้านผู้สูงอายุ จังหวัดชลบุรี ซึ่งจะมีตัวอย่างห้องสำหรับผู้สูงอายุ หรือที่เว็บไซต์กรมกิจการผู้สูงอายุ www.dop.go.th
สถานที่ภายในบ้านและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆเฟอร์นิเจอร์ต่างๆอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุแล้วลูกๆหลานๆก็เป็นส่วนสำคัญนะคะที่จะช่วยเหลือและดูแลผู้สูงอายุให้มีความปลอดภัยค่ะวันนี้รายการชาญชราหมดเวลาลงแล้วค่ะจะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าปลาและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กายสุขใจอย่างนี้อยู่อย่างชาญชราอยู่อย่างชาญชราอยู่ได้อย่างมีคุณค่าอยู่อย่างชาญชราอยู่อย่างชาญชราอายุว่าเป็นเพียงตัวเลขในเมื่อหัวใจเรายังคงเปี่ยมด้วยพลัง ชีวิตเริ่มต้นอีกครั้งเรียนรู้ก้าวเดินต่อไปอย่างชาญชรา ชีวิตเริ่มต้นอีกครั้งเรียนรู้ก้าวเดินต่อไปอย่างชาญชรา